ถามไปใครตอบ
มา
น้ำปลามีรสอะไร
เค็ม
เอ้ย
ไอ้มาแข่งมาก่อนเบสมันเดินทางช้ากว่า
นิดนึง
น้ำเปล่ามีรสอะไร
เปล่าไม่มี เปล่าเปล่า กูตอบเปล่าด้วยเหรอ
ไม่มีรสชาติไอ้บาสตอบก่อนเพราะกูเปล่าทั้งคู่
เออ
เปล่าไม่มี
เออ
เปล่าเหี้ยอะไร
เปล่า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  แม่งเอ้ย
เหี้ยน้ำเปล่ามีรส
รสชาติเปล่าเปล่ามันก็ได้นะรสเปล่าอ่ะ แม่งชักชวนไปตอบอันนี้จริงๆนะ
เออ
สารกระตุ้นหลักที่พบในกาแฟ
คาเฟอีน
ครัวเค็ม
เฮ้ย ไอ้บูลลี่อีกแล้ว
เครื่องครัวที่ใช้ตำ
ครบอุ้ย come on come on
เดือนใดบ้างมี28วัน
กูมา ทุกเดือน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 
กุมภาพันธ์ เฮ้ยเออไอ้เชี่ยมีทุกเดือนด้วย
ทุกเดือนทุกเดือน
เฮ้ยอุ้ยน้ำมือน้ำมือน้ำมือ
คำถามรอบนี้
มดอะไรใหญ่ที่สุดใน
มดตะหน่อยมดคันไฟมดเอ็กมดยักษ์
คิเมล่าแอนมดอะไร
โฟมดโฟมด
ผมลืมรีเช็คขอโทษนะครับ
อะไรพี่ชอบอะไรพี่ชอบ
รับมอบกับ
ชอบ
ไม่งั้นคะแนนมันหายไปไหนเขางงนะ
คนดู
โอเคการชกเสือใต้คางเรียกว่าอะไร
อัปเปอร์คัต
ชื่อนักวิทยาศาสตร์ที่แอปเปิลหล่นใส่หัว
ไอแซคนิวตัน
ไอ้เชี่ย ตอนแรกจะไปสตีฟจ็อบส์เลย
แอปเปิลหล่น
พอแอปเปิลปุ๊บโอ้ย
หมู มีจมูกไว้ทำอะไร
หายใจ yes yes
คือกูไปเสียสมาธิตอนคำว่าหมู หลุดไปเลยรู้ด้วยนะมันต้องถามแบบนี้แน่ๆ
การบ้านทำที่ไหน
บ้านไว้ที่ไหนก็ได้ที่โรงเรียนก็ได้ที่ไหนก็ได้ห้องสมุดก็ได้ทุกอย่างที่ทุกที่
ขอเยียพัก กูไม่ชอบจังหวะช็อตเลย